สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะเป็นการดูดวงชะตาของชาวราศีมีนนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 นะคะสำหรับชาวราศีมีนจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ 21 มีนาคมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าดวงชะตาของชาวราศีมีนจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ 8 เหรียญนะ work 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 นะก็ภายงานก็ทำงานนะคะทำงานทำงานทำงานนะคะ เรื่องของการงานการเงิน ก็ถือว่าดีนะคะ แต่ว่าอาจจะมีประเด็นที่ว่าอาจจะมี ลูกค้าเข้ามาจุกจิกจู้จี้อะไรอย่างเงี้ยได้นะ ประมาณว่าต้องทำตามความต้องการอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าคุณ มีหัวหน้าหรือผู้ร่วมงานบางทีคุณอาจจะต้อง ทำงานตามสั่งอ่ะ จะเป็นในลักษณะอย่างนั้น เพราะฉะนั้นบางครั้งมันก็อาจจะมีบ้างมีอารมณ์บ้างนะคะบางทีแบบว่าเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า <clears throat> เราทำแล้วไม่ถูกใจไม่โดนใจสักทีอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าระมัดระวังแล้วกันนะคะเรื่องของการใช้ถ้อยคำนะคะบางครั้งเนี่ยถึงแม้ว่าโอเคแหละคือ มันจะมีประเด็นประเภทว่า ถ้าเขาเป็นหัวหน้าเราเงี้ยบางทีก็หัวหน้าเขาถูกต้องเสมอบางทีก็ไปเถียงไปอะไรมันก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นอ่ะถ้าพูดตรงๆนะแต่บางทีเราอาจจะรู้สึกแบบอึดอัดใจได้เวลาที่แบบเรารู้สึกว่าเราอะทำงานของเราดีแล้วแต่ว่าเขามักจะมาตินู่นตินี่ตินั่นอะไรเงี้ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ซึ่งจริงๆแล้วถามว่าเป็นเรื่องแปลกมันก็ไม่ได้แปลกเนาะเอาจริงนะชีวิตการทำงานคุณก็เป็นอย่างนี้จริงๆนั่นแหละนะคะ การจะทำให้ถูกใจ ตลอดเวลา all the time มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วมันก็ต้องมีการกระทบกระทั่งกันบ้างมีการปะทะฝีปากกันบ้างนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะคือบางทีเราเขาเรียกอะไรคุณเถียงไปไม่มีประโยชน์นึกออกปะ <laughs> อย่างที่บอกนะคะถ้าคุณเถียงคนที่เขามี position สูงกว่าอย่างเงี้ยนะคะเถียงไปก็เท่านั้นนะคะไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นเลยนะสุดท้ายแล้วคือมันก็ย้อนกลับมาหาตัวเราอีกเช่นเดิมนะคะมันก็จะกลายเป็นประเด็นที่ไม่ดีไปนะคะเพราะฉะนั้นก็เอาว่าสงบปากสงบคำเอาไว้ดีกว่านะคะคือเคยทำไงก็ทำงั้นนะก็ทำไปเรื่อยๆเนี่ยคือทำงานของเรานี่แหละนะคะไม่ต้องสนใจอะไรใครทั้งสิ้นนะคะ แบบนี้เนี่ยมันจะทำให้โอเคคนที่เขาเข้าใจคนที่แบบเนี่ย คนที่มีตำแหน่งที่สูงกว่าคนเนี้ยเขาจะเข้าใจว่าโอเคสิ่งที่เราทำมันก็ดีอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นคือจะเห็นว่าคนที่ back up คุณเนี่ยนะมี position ที่สูงกว่านะคะถึงแม้ว่าจะมีประเด็นเนี่ยคนนี้นะคะคือจะมีประเด็นคนนี้เนี่ยแต่ว่าก็ยังมีคนนี้อะไรเงี้ยเข้ามาช่วย support มันก็ยังดีอยู่นะก็ยังถือว่าไม่ได้แย่สักเท่าไหร่อาจจะทำให้เราอ่ะมี ได้ทำงานแบบ เขาเรียกได้มีอิสระในการทำงานมากขึ้นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็แต่เป็นว่าคือคนนี้ก็อาจจะ เขาเลยอาจจะเข้ามาทำให้เราเสียอารมณ์มากกว่านะเข้ามาทำให้เราหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยแทนที่จะได้ทำงานก็ต้องมาต่อปากต่อคำอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้อารมณ์เสียมูดดี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ละวันแต่ละวันนะคะบางทีเราก็รู้สึกเหมือนกับว่าเมื่อไหร่คนคนนี้เขาจะหยุดสักทีนึง <laughs> นึกออกไหมคะเมื่อไหร่มันจะเลิกอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงแบบตามตอแยกูจังอะไรประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็เอาว่าเรื่องการทำงานเนี่ยส่วนใหญ่จะมีปัญหากับผู้ร่วมงานหรือหัวหน้างานอะไรเงี้ยมากกว่านะคะแต่ว่าระดับ ผู้บริหารอะไรเงี้ยเขามองเห็นศักยภาพและความสามารถของเราอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีเรื่องอะไรที่จะแย่สักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากนี้แล้วนะคะเนื่องจากว่าเขาเห็นศักยภาพเราเนี่ยเพราะฉะนั้นโอกาสที่คุณจะได้เลื่อนขั้นตำแหน่งมีนะตัวเองนะถึงแม้ว่าไพ่ The Death จะมาตรงนี้ก็ตามนั่นแปลว่าอะไร The Death เข้ามาตรงนี้ก็ถือว่าดีนะคะตรงที่ว่าบางทีสภาวะที่คุณเป็นอยู่เนี่ยมันจะเปลี่ยน นึกออกไหมเพราะฉะนั้นไอ้ความอึดอัดขัดใจทั้งหลายแหล่เนี่ยที่เรารู้สึกถูกคนอื่นกระทำแล้วเราก็ไม่รู้จะไปแล้วเราก็ไม่ คืออะไรถ้าเราไม่ต่อปากต่อคำอ่ะเอางี้กันนะคือประมาณว่าใครจะพูดอะไรก็จะทำอะไรก็ช่างหัวมันแล้วกูทำงานอย่างเดียวอย่างเงี้ยนะโอกาสที่เราจะได้ดิบได้ดีเนี่ยมีค่อนข้างสูงเลยนะเอางี้ดีกว่ามันจะเป็นลักษณะนั้นคือไพ่ค่อนข้างที่จะเข้ามา support เราพอสมควรนะคะจะเห็นได้ว่าเรื่องของความพยายามและความอดทนตรงนี้นะคะมันจะส่งผลในท้ายที่สุดกับเรานะคะโอกาสดีนะเพราะฉะนั้นก็ พูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองเขาจะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นคือทำงานทำงานทำงานอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะคะทำค่ะไม่ต้องสนใจใครนะเดี๋ยวดีเองเดี๋ยวทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นมาเองนะสำหรับตัวเรานะคะที่สำคัญสำหรับเรื่องของการทำงานเนี่ยนอกจากนั้นนะคะจะเห็นว่ามันอาจจะมีอุปสรรคนะอุปสรรคในตัวนี้เข้ามานะคะคือ The Devil เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในอดีตก็ตามแต่ว่ามันก็จะส่งผลที่ว่าถ้าเกิดว่าเราเคยทำอะไรผิดพลาดมาก่อนหรือหลงผิดมาก่อนตรงนี้นะคะบางทีมันอาจจะตามมาหลอกมาหลอกเราได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดเองที่เราจะต้องแบบพยายามอ่ะเขาเรียกพยายามปรับปรุงตัวเองนะ คือคุณต้องเข้าใจว่า โดยธรรมชาติของมนุษย์เราเนี่ยยังไงก็ต้องมีผิดมีพลาดกันบ้างนะอาจจะตัดสินใจผิดบ้างทำอะไรผิดไปบ้างอาจจะใช้อารมณ์มากเกินไปบ้างอาจจะทำอะไรแบบหุนหันพลันแล่นไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะก็ แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าสิ่งที่เราทำมันก็จะย้อนกลับมาหาตัวเรานะคุณหนีไม่ได้หรอกนะทำอะไรไปก็ต้องรับผลจากสิ่งที่ตัวเองทำด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่บอกให้รู้ว่าเป็นการเตือนเราอะนะเวลาที่คุณจะคิดจะทำอะไรจะพูดอะไรออกมาเนี่ยนะคะจะจำมาไว้เลยว่ามันจะส่งผลกับเราต่อไปในอนาคตแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นคิดให้รอบคอบซะก่อนพยายามใจเย็นๆนะคะอย่าเอาแต่ใจตัวเองอย่าใช้อารมณ์นะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยสิ่งที่มันตามกลับมามันอาจจะมากกว่าที่เราคิดก็ได้มันอาจจะทำให้เราแบบต้องใช้เวลาในการแบบใช้เวลานานในการแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ถูกทำโทษนานอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่ความร้ายแรงไงความร้ายแรงกับสิ่งที่เราทำคือยิ่งคุณทำแย่มากๆอะไรอย่างเงี้ยนะส่งผลกระทบคนอื่นเยอะๆอย่างเงี้ยคุณก็หนักเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบนิดๆหน่อยๆอันเนี้ยจะอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ยังไงก็ตามนะคะจะเห็นว่าเราก็สามารถที่จะแบบลบล้างความผิดอ่ะถ้าพูดอย่างนี้ดีกว่านะคือเวลาที่เราทำพลาดก็ต้องแก้ตัวก็ต้องแก้ไขแล้วก็ต้องปรับปรุงนะคะตรงนี้นะคะต้องรู้จักแก้ไขและปรับปรุงต้องรู้จักการเปลี่ยนแปลงนะคะไม่ใช่แบบโอ้โห ตะบี้ตะบันทำผิดอย่างเดียวตลอดทั้งปีทั้งชาติอย่างเงี้ยก็ไม่ดีนะจ๊ะการปรับปรุงตัวก็นั่นมันจะส่งผลที่ทำให้คนอื่นเขาเอ็นดูเราด้วยนะคืออย่างน้อยเขาจะได้แบบคือคุณต้องเข้าใจว่าเวลาที่คนที่ทำความผิดแล้วอะยอมรับผิดแล้วปรับปรุงตัวเนี่ย มีแต่คนให้โอกาส นึกออกไหมคะทุกคนเขาจะให้โอกาสนะคะคือเขาจะมองว่า นะมันก็ยังรู้จักกลับตัวรู้จักปรับปรุงตัวยังรู้ตัวว่าตัวเองผิดนึกออกไหมคะอย่างเงี้ยคือน่ารักนึกออกไหมอันนี้ก็คือสาเหตุที่ว่าทำไมตัวนี้เข้ามาคอย support คุณอะนะได้ดิบได้ดีด้วยนะ <laughs> เอาดีนะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยเพราะฉะนั้นก็ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันผ่านมาแล้วผ่านไปค่ะคุณนะคะผ่านมาแล้วให้มันผ่านไปแต่ให้จดจำสิ่งเหล่านั้นเอาไว้เป็นบทเรียนนะคะมาสอนตัวเองนะให้จำเอาไว้ว่าเวลาจะทำอะไรเอ้ยเราเคยอย่างนี้มาก่อนนะเอ้ยเราเคยอย่างนี้มาก่อนนะแล้วเราแก้ไขมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของการงานก็ถือว่ายังดีอยู่นะไม่ใช่เรื่องแย่นะถือว่าถึงแม้ว่าอุปสรรคมันจะมีเข้ามาเยอะถึงแม้ว่าเราจะล้มลุกคลุกคลานเนี่ยแต่อนาคตค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ ตรงนี้ยังหมายถึงบางคนที่ อาจจะแบบสนใจในเรื่องของการทำงานทางด้านราชการอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีโอกาสที่จะได้ด้วยนะตัวเองนะมีโอกาสที่จะได้นะบางคนอาจจะมองว่างานราชการมันเป็นอะไรที่แบบมั่นคงอะนึกออกปะมันมั่นคงก็จริงแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ตังค์หรอกอาจจะแต่ว่ามันก็ คือตรงเนี้ยมันจะไม่ดีตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณทำงานราชการแล้วคุณไปทำผิดอะนึกออกไหมเนี่ยผิดวินัยร้ายแรงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คือเขาเรียกอะไรหันหน้าเข้าสู่ด้านมืด <laughs> นะตรงเนี้ย มันจะทำให้ชีวิตการทำงานเนี่ยสิ้นสุดลงทันทีเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ทำงานราชการนะคะให้ระมัดระวังตัวเองไว้นะคะคืออย่าคิดว่าทำผิดแล้วไม่มีใครเข้ามาแบบทำอะไรเราได้มันไม่ใช่นะคือสุดท้ายตามเช็คบิลได้ก็อย่างที่บอกขึ้นอยู่กับว่า แบ็คใครดีไงแต่ถึงแม้ว่าจะแบ็คดีมากแค่ไหนจริงๆเมื่อมาถึงจวนตัวถ้าเรื่องมันจวนตัวคุณก็ต้องถูก ตัดหางปล่อยวัดอยู่ดีถูกไหม มันไม่ใช่แบบไม่ใช่บางคนที่แบบทำหาอะไรไม่เคยผิดเลยมันก็มีนะ พอมีอำนาจมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแถไปได้แต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้ว ถ้าเรื่องมันออกสู่สาธารณะนะคะสังคมก็จะรุมประณามเองนั่นแหละอยู่ไม่ได้หรอกเอาดีๆนะคะอยู่ไม่ได้นะคะไม่ว่าจะตำแหน่งเล็กตำแหน่งน้อยหรือตำแหน่งใหญ่แค่ไหนก็ตามเมื่อ สังคมเขารับรู้เนี่ยตายสถานเดียวนึกออกไหมคะไม่รอดนะคะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเอาไว้แล้วกันนะอย่าไปทำความผิดอะไรที่มันร้ายแรงก็แล้วกันนะคะจริงๆก็ไม่ควรทำด้วยซ้ำไปนะคะ ไม่ต้องบอกเนาะ <laughs> พวกหลอกลวงพวกฉ้อฉลพวกขโมยเนี่ยใช่ไหมทำอะไรที่มันผิดกฎหมายอ่ะอะไรที่มันผิดกฎหมายนั่นแหละนะคะอย่าระวังระวังก็แล้วกันนะอย่าไปทำนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่ามองในเรื่องของการทำงานใหม่ๆสำหรับใครที่กำลังมองหางานใหม่อยู่เป็นยังไงมีโอกาสจะได้ไหม งานใหม่เนี่ยถามว่ามีโอกาส คู่แข่งขันค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะคุณเองต้องรู้จักพัฒนาศักยภาพตัวเองนะตัวเองนะถ้าเกิดว่าคุณอยู่นิ่งอยู่กับที่เนี่ยโอกาสได้งานนี่ยากมากเอาดีๆค่อนข้างที่จะยากนะเพราะฉะนั้นต้องพัฒนาตัวเองนะต้องรู้จักที่จะเรียนรู้นะคะตรงนี้นะไพ่8เหรียญเนี่ยถึงแม้ว่าจะบอกในเรื่องการงานก็จริงแต่ว่า อีกความหมายนึงคือการเรียนรู้ด้วยการเพิ่มพูนทักษะตัวเองให้เพิ่มความเชี่ยวชาญให้มันชำนาญมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าเทรนด์การทำงานสมัยใหม่ต่อไปเนี่ยงานเฉพาะทางงานศิลปะพวกนี้สามารถทำเงินได้หมดเลยนะคะพอมันอยู่บนโลกออนไลน์แล้วเนี่ยบางทีวาดภาพกระปุกกระปิกไปเนี่ยยังขายได้เงินเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือตอนนี้โอกาสมันเปิดกว้างมากนะคะคือไม่ควรที่จะไปมองข้ามงานอดิเรกเล็กๆน้อยๆพวกนี้สามารถทำเงินได้หมดเลยอยู่ที่ว่าคุณสามารถที่จะ ขายไอเดียคุณได้ยังไงมันมีช่องทางรู้จักที่จะศึกษาหาช่องทางหาลู่ทางหรือเปล่า ถ้าตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเรารู้จักเราขวนขวายอ่ะเนี่ย เราขยันเราขวนขวายเรารู้จักหาโอกาสให้กับตัวเองเนี่ยโอกาสเรื่องการทำงานมันมีอยู่มากมายอ่ะที่คุณจะสามารถคว้าได้นะคะไม่ต้องมา คือมันไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องมาทำงานประจำอย่างเดียวนะคืองานประจำมันก็มีข้อดีไม่ใช่ไม่มีแต่ว่าถ้าเกิดว่าตัวคุณเองมีข้อจำกัดอะไรเยอะแยะตรงเนี้ยนะคะมันอาจจะไปถึงข้อจำกัดอะไรมากมายอย่างเช่นเราอาจจะรู้ แบบความสามารถเราอาจจะสู้คนอื่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือเราอาจจะถนัดอีกด้านนึงแต่ว่าสิ่งที่เขาต้องการเขาต้องการอีกด้านนึงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมข้อจำกัดค่อนข้างเยอะอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยนะคะ มันค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นถามว่าโอกาสในหางานใหม่ๆมันก็ลำบากแต่ถ้าเป็นงานอิสระงานที่ใช้ฝีมืองานที่ใช้ไอเดียพวกนี้นะคะมีโอกาสสูงมากที่จะได้นะคะงานที่เป็นนายตัวเองเนี่ยนะคะ คือทำเขาเรียกอะไรอะ ทำเท่าที่ฉันอยากจะทำอะไรพวกนี้ก็ยังมีโอกาสสร้างเงินได้เช่นเดียวกันอาจจะไม่ได้ร่ำรวยมากนะคะแต่ว่าค่อยเป็นค่อยไปนะเนี่ยค่อยเป็นค่อยไปนะคะค่อยๆปรับค่อยๆปรุงไปเนี่ยพยายามนะ ฝึกไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆพวกนี้นะคะยังคือในอนาคตอ่ะมันจะดีอ่ะอย่างที่บอกว่า The Death เข้ามาเนี่ยคือมันดีตรงที่ว่ามันทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไงข้อนี้บางคนเจอ The Death แล้วไม่ชอบจริงๆ The Death เนี่ยมันไม่ได้แย่นะ The Death มันเข้ามาทำให้คุณรู้ว่าข้อจำกัดอะไรต่างๆทั้งหลายแหละทั้งปวงที่คุณมีเนี่ยนะอะไรที่คุณผิดหวังอะไรที่คุณไม่เคยสำเร็จสักทีเนี่ยตัวนี้มันจะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแล้วก็ทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะที่สำคัญคืออย่าลืมนะคะว่าเวลาล้มแล้วต้องรู้จักลุกนะคะ ล้มแล้วรู้จักลุกนะคะชาวราศีมีนคะคืออย่าจมปลักอยู่กับความผิดพลาดในอดีตนะคะอะไรที่มันผ่านแล้วให้มันผ่านไปเราต้องลุกขึ้นมาใหม่นะลุกขึ้นมาใหม่แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองซะนะคะอะไรที่เราควรต้องทำอะไรที่เรารู้ว่าเราสามารถทำได้เราทำตรงนั้นแหละ นะทำตรงนั้นน่ะบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันสามารถที่แบบเราสามารถพัฒนาให้มันดีขึ้นได้ไง นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่แบบอยากจะบอกคุณว่าเฮ้ยคุณอย่าจมปักอยู่แค่คืออย่ามองอะไรที่มันแคบๆนะอย่ามองแคบๆบางครั้งเนี่ยสิ่งที่เราคิดที่จะทำบางคนก็อาจจะมองไม่เห็นคุณค่าแต่ว่าจริงๆแล้วอะในอนาคตอาจจะมีคนมองเห็นค่าของมันก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคืออย่าเพิ่งยอมแพ้พยายามขยันฝึกฝนตัวเองแล้วก็พยายามแบบพัฒนาอยู่ตลอดเวลาโอกาสในเรื่องของการงานการเงินมันจะมาหาเราเองนะคะไม่ก็เลยไม่เลือกงานไม่ยากจนน่ะนึกออกไหม <laughs> มันจะเป็นในลักษณะนี้เลยฮะไม่เลือกงานไม่ยากจนนะที่สำคัญคือความอารมณ์ร้อนน่ะนะฮะแค่นั้นแหละ ความอารมณ์ร้อน ความใจร้อน ความวู่วามตรงนี้ต้องระมัดระวังนะคะไอ้ตรงนี้เป็นจุดที่แบบค่อนข้างที่จะแบบ ต้องระวังอะจริงๆอะด้วยความที่เป็นชาวธาตุน้ำอยู่แล้วไงบางทีชาวราศีมีนก็อาจจะหน่อยๆตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นตัวเราเองด้วยก็ได้นะคือบางทีเราเป็นคนที่แบบเซนซิทีฟไงบางทีอาจจะแบบแบบ อะไรนิดอะไรหน่อยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยดีคือบางครั้งเราเองต้องพยายามที่จะ ใช้เหตุผลให้มันมากขึ้นอย่าใช้อารมณ์อย่าเอาแต่ใจตัวเองนะคะบางครั้งเนี่ยแบบ เขาเรียกอะไรปากไปไวกว่าความคิดอะนึกออกไหมมันจะมีอารมณ์แบบนั้นเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้เป็นจุดที่เราต้องรู้จักควบคุมตัวเองให้ได้นะคะอย่า จะพูดอะไรออกไปอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นไงคุณจะพูดอะไรคุณจะทำอะไรคิดให้ดีก่อนคิดให้รอบคอบก่อนเพราะมันจะส่งผลกับตัวเราในอนาคตนะคะอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับชาวราศีมีนนะคะทีนี้มาดูในเรื่องของว่าความรักความสัมพันธ์กันบ้างจะเห็นได้ว่าเรื่องของความสัมพันธ์นี่คือแบบโอ้โหนะ ถ้าคุณอยากให้ความสัมพันธ์คุณราบรื่นอยากให้ความสัมพันธ์มันดีเนี่ยนะคะเราต้องพยายามที่จะใส่ใจคนรอบข้างเรานะให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะคือบางครั้งบางคราวเนี่ยเวลาไพ่ตัวนี้มันขึ้นมันจะหมายถึงบางทีแบบเฮ้ยมึงสนแต่งานสนแต่ตัวเองเนี่ยนะคะสนใจในเรื่องของตัวเองนะคะไม่ค่อยสนใจคนอื่นเลยนึกออกไหมคะสนใจแต่ความรู้สึกของตัวเองสนใจแต่สิ่งที่ตัวเองต้องการที่จะทำหรือว่า เป้าหมายของตัวเองอ่ะมันจะเป็นในลักษณะนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความสัมพันธ์มันก็จะค่อนข้างที่จะแบบจำกัดจำเขี่ยไปนิดนึงนะเนี่ย บางคนอาจจะรู้สึกกลัวหรือกังวลใจก็ได้บางทีอาจจะรู้สึกว่าชอบเราจริงหรือเปล่ามันจะมีความวิตกกังวลเกิดขึ้นเข้ามาด้วยบางคนก็แบบอาจจะรู้สึกว่าอาจจะเร็วเกินไปนะบางคนต้องการเวลาอะไรเงี้ยในการที่แบบเนี่ยในการที่จะรู้จักกันในการ คุยกันอะไรเงี้ยบางคนก็ชอบใช้เวลาไง แต่ว่าอีกฝ่ายนึงก็อาจจะเร่งรัดคุณก็ได้นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเราแหละเรามีความพร้อมหรือไม่พร้อมถ้าคุณมีความพร้อมก็โอเคไงแต่ถ้าเกิดว่าคุณยังรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรเพราะจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของความรักจะเห็นได้ว่ามันต้องใช้เวลานั่นแหละนะคะแต่เมื่อใดก็ตามที่ อายุมันมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะบางครั้งเนี่ยยิ่งคนที่วัยที่ต่างกันนะคะเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นรักต่างวัยถ้าวัยมันต่างกันบางครั้งเนี่ยความที่คนที่อายุมากกว่าเขาก็จะคิดเยอะแล้วก็อาจจะอาศัยเวลาอย่างที่บอกนะคะว่าบางทีเนี่ยพอคนแก่ๆเนี่ยมีเด็กๆเข้ามาในชีวิตก็จะรู้สึกว่า รักจริงเปล่าวะหลอกหรือว่าจะมาหลอกนึกออกไหมกลัวไงกลัวว่าเขาจะมาโกหกมาหลอกลวงมาปอกลอกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่มั่นใจอย่างที่บอกนะถ้าคุณไม่มั่นใจคุณก็ยังสามารถที่จะใช้เวลาได้แต่อย่างที่บอกนะคะว่าตราบใดก็ตามที่คุณใช้เวลามากเกินไปโอกาสที่มันเข้ามามันก็จะหายไปเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนี่เป็นจุดที่คุณต้องพยายาม balance ให้ดีๆนะคะคือบางทีเนี่ยโอกาสที่เข้ามามันอาจจะไม่ได้มันไม่ได้มาบ่อยๆนึกออกไหมผู้หญิงที่เข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ได้มาบ่อยๆเขาอาจจะชอบคุณก็ได้นะคนนี้นะ ก็อาจจะเป็นคนที่ชอบคุณเขาอาจจะแคร์คุณเขาอาจจะแบบใส่ใจคุณก็ได้แต่ด้วยความที่เราแบบเราเรื่องเยอะไงเราอาจจะเรื่องเยอะนิดนึงเราอาจจะคิดเยอะนิดนึงเราอาจจะกลัวมากเกินไปก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโอกาสมันเข้ามาแล้วคุณไม่คว้าเอาไว้นะคะนะคุณไม่คว้าเอาไว้เนี่ยมันก็จะหายไปกับสายลมนะตัวเองนะแล้วคุณจะมานั่งนึกเสียใจก็ไม่ได้แล้วนะ อันนี้เราต้องฝากเอาไว้นะคะคือบางทีผ่านมาแล้วผ่านไปมันอาจจะเกิดขึ้นเร็วแบบคุณคาดไม่ถึงก็ได้ เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีมีนเนี่ยถ้าเรื่องของความรักคือบางครั้งเนี่ยคือเอาเป็นว่า ให้ใช้ต้องใช้อะไรต้องใช้เซนส์ของเราอ่ะ เอาดีๆนะเพราะบางทีความรักมันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากความรู้สึกนึกออกไหมเราไม่สามารถที่จะแบบเอาเหตุผล108 1,900มาใช้ได้นะ เพราะอะไรเพราะว่าบางทีเหมือนกับเขาที่บอกบางคนบอกรักแรกพบนึกออกป่ะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกแบบนั้นแต่ว่าด้วยความกลัวของตัวเราอะไรเงี้ยเราอาจจะรู้สึกกลัวกลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่นกลัวว่าจะไม่ใช่กลัวว่าจะถูกหลอกส่วนใหญ่นะคะคือความกลัวมันเกิดขึ้นเพราะว่ากลัวถูกหลอกแหละนะคะกลัวว่าเขาไม่ได้รักเราจริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะเป็นความกลัวในลักษณะนั้นมันก็จะทำให้เราพลาดโอกาสดีๆในชีวิตไปจริงๆแล้วเนี่ยคือคุณไม่จำเป็นต้องแบบอะไรมากก็ได้นะบางทีการพบปะพูดคุยกันการทำความรู้จักกันเนี่ยคือเราก็ต้องกล้าพอที่จะไปคุยกับเขาด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่มันรออีนี่จะรอชาติชรถมาเกยอย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะ <laughs> บางทีเราเป็นฝ่ายรุกบ้างนะเนี่ย คุณต้องเป็นฝ่ายรุกบ้างต้องเป็นฝ่ายทำเกมบ้างต้องเป็นฝ่ายเข้าหาเขาบ้างนะไม่ใช่แบบว่าแหมฉันแบบนู่นนี่นั่นแหมแล้วแต่ต้องให้เขาเข้าหาอย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะตัวเองนะคือถ้าเป็นในลักษณะนี้มันก็เป็นความสัมพันธ์แบบฝ่ายเดียวอ่ะคุณต้องการที่จะควบคุมทุกอย่างคือต้องการที่จะ control ทุกอย่างในทิศทางของตัวเองนึกออกไหมเขาต้องมาหาฉันเขาต้องฟังฉันเขาต้องนู่นเนี่ยคือเขาต้องเยอะมันเยอะไงอีเนี่ยมันเยอะเกินนะถ้ามันเยอะเกินไปนั่นมันแปลว่าอะไรมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบต้องการที่จะไปควบคุมชีวิตอีกฝ่ายหนึ่งซึ่ง นั่นไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ดีนะคะไม่มีทางหรอกไม่มีใครที่เขาอยากจะอยู่ภายใต้ <laughs> เรามากขนาดนั้นนึกออกไหมเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเนี่ย มันก็เลยเดอะเดทเข้ามาไงเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกสิ่งถ้าคุณรู้สึกว่าเจอคนที่ใช่นะแล้วแต่ว่าคุณมีความกลัวมีนู่นนี่นั่นเยอะเนี่ยนะคะคุณอยากจะใช้เวลาเนี่ยอย่างน้อยๆคุณต้องรู้จักที่จะเปลี่ยนตัวเองคุณต้องรู้จักที่จะเป็นฝ่ายรุกคุณต้องรู้จักที่จะพูดคุยกับเขาให้มันมากขึ้นทำความรู้จักเขาถ้าคุณอยากจะใช้เวลานั้นแปลว่าคุณก็ต้องให้เวลาเขาด้วยนะคะไม่ใช่เขาเข้าหาคุณอย่างที่บอกไงนึกออกไหมอันนี้เป็นจุดที่ชาวมีนก็ต้องระมัดระวังเอาไว้ให้ดีไม่ได้แปลว่าไม่มีคนชอบนะมีคนชอบแต่นี่เรื่องเยอะนะถ้าเรื่องเยอะมากขนาดนั้นก็จะได้อยู่คนเดียวนะตัวเองนะแต่บางคนก็อาจจะรู้สึก happy ก็ได้นะเพราะจริงเวลาไป คุณอาจจะไม่ค่อยแคร์ประเด็นนะคะไม่ค่อยแคร์ไม่ค่อยสนใจหรอกไม่มาก็ไม่มาไม่คุยก็ไม่คุยไงไม่ง้ออะไรประมาณนั้น <laughs> อย่างที่บอกไงพอไม่ง้อก็แล้วแต่นะเพราะจริงๆแล้วบางทีกับบางคนเนี่ยคุณอาจจะไม่ง้อเขาได้ นะไม่สนใจก็ได้แต่อีกบางคนมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะตัวเองนะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังไว้แล้วกันว่าเวลาที่มีใครที่ชอบเข้ามาแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่คว้าโอกาสไว้ โอกาสดีๆมันก็จะหายไปนั่นเองนะจ๊ะเพราะนั้นก็คิดทุกอย่างให้รอบคอบนะจ๊ะก็ฝากไว้สำหรับชาวราศีมีนนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีมีนทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ